เผาเสร็จปั๊บได้จะวิ่งไปหาหอยแกงสับปะกอสุกขวดหนึ่งลูกกินเบิดแล้วขวดที่สองพ่อกับแม่จังได้กิน เออยังสำบายต่อตาทางไปจกปลากั้งปลาขาวปลาโกน มาแกงสู่ลูกไปรับจ้างหาเงินหาคำได้กินเอาบ่เคยเป็นหนี้คน
เผาถ่านเนาะ แม้กระทั่งพ่อที่โดนไอ้ดินประสิวหน้าผีนะ เผาถ่านให้ลูกแลกข้าวกิน อ่า แล้วก็อ้ายพาไง่กบไง่เขียดยามเช้านะ อันนั้นรักบริสุทธิ์ มื้อแลงมาตีกลองร้องเพลง อันพี่น้องนะ ข้อยคิดฮอดบรรยากาศหั้นเด้ยาย อืม เราบ่มีคำว่าผลประโยชน์ เข้าใจบ่ ย้อนจากว่าความรักจากพี่น้องทุกข์ยากนำกัน เออ อยู่พ่ออยู่แม่ อืม
ทุกข์แท้ๆไทเฮานี่ทุกข์แท้ๆก็แต่สบายหา
นะ แต่นั่นคือความสุขเด้แม่ ค่อยนึกถึงตรงนั้นน่ะ นั่นคือความสุขที่แท้จริงของครอบครัว ค่อยถึงพูดในไลฟ์สดเสมอว่า อ่า ถึงค่อยจะลำบากพ่อแม่บ้านผีตองเหลืองแต่ก่อน แต่พวกเรามีความรัก มีความอบอุ่นน่ะ เออ มันมีความอบอุ่นน่ะ เออ คือสู้นำกันกินนำกัน
ยามแมลงมาเดียนง่ายลูกก็ตีคุตีแข่ง เล่นกันอยู่กองไฟโอ้ยแม่บ่เคยลืมละ
เออ น่ะคิดฮอดอ้ายตีกลองน้องร้องเพลงกองไฟ ตื่นเช้าตีห้าอ้ายพาไงกบไงเขียดขึ้นมากินนะ คิดฮอด อืม
ปะ ลูกนี่คิดหยังรู้บ่ มันก็บ่เคยยิงปืนจากเที่ยเนาะ ก็ยังว่ายิงกระรอกคือไปขนจมูกมันน่ะตกลงมา เสีย เดียวเท่านั้นเนี่ยว่าฟ้าวไปคุบให้ลูก เบ้าทุกมื้อมันก็ยังหัวเราะฮือๆ
แล้วก็มีครั้งหนึ่งน่ะ
อืมมัน
ครั้ง ครั้งหนึ่งที่คิดฮอดที่สุดที่บ่ลืมนะ วันที่เจ้ากับข้อยเราขึ้นเขากัน แล้วทีนี้น้ำมา ข้อยวิ่งออกก่อน เจ้าติดอยู่เกาะ ข้อยหลุดมากับไอ้น้อง ไอ้น้องเกือบไปกับน้ำนะ
โตกับอีน้องออกก่อนแม่อีขวัญเฮียงแม่อยู่ทั้งห้าของนะ
จ้ะ นั่นเนี่ย
แล้วโตคว้าแขนน้องแล้วก็พ่อมึงกับบักรุดปั๊มไม้ก็พอดีน้ำลดพอดีขอนทางไปแล้วอ่ะแต่ว่าแม่นี่คือบ่เป็นอย่างแบบโตสองคนไหนเป็นอีน้องน่ะหลุดคักเลยโต
ไอ้ไอ้น้องเกือบหลุดมือ เพราะว่าข้อยคว้าทันนะ เพราะว่าน้ำหล่อนกระแทกมา ค่อย ค่อยมือคว้ากอพง แล้วทีนี้มือน่ะคว้าน้องไว้ทันนะ บ่งั้นนะน้องน่ะหลุดมือ อืม แล้วไปนั่งท่า
เพราะว่า
ไปเจออ้ายกับพ่อ อันพ่อข้ามเขาไปหาเจ้า อ้ายยืนมองน้องอยู่โยนสุดอีกันฝนให้น้อง น้องก็เปียกทั้งสองคนนะ แล้วอ้ายปั๊มต้นไม้ข้ามมาให้นะ โอ้ย บอกเลยเด้อบ่ลืมข้อยนะ ถือบอกว่าฮักพี่ฮักน้องฮักอ้าย อืม
เว้าพื้นว่า อันน่ะแม่ทั้งคิดหน้าคิดหลังกับมันกับบักลูก
อืมนี่คือครอบครัวลำบากมานำกัน
ว่า
อืมสุขมานำกัน
เพราะว่า เราบ่ได้ไปรับมันเนาะอันที่ว่าออกปหกมันก็ไปเองบ่ล่ะ
อืม ความสุขของครอบครัวคิดฮอดวัยเด็ก
เออมันก็ไปไปเอง
เอาจริง ๆ นะ
นี่แล้วเอามาพัวพันกัน